สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับความรู้มากมายเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมเทคนิคต่างๆ หรือว่าวิธีแก้ไขปัญหาของ Investorz กับ Super Support Team กันนะคะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายหน้า template ของ Fundamental นะคะว่าบอกอะไรแล้วบ้างสามารถไปรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบาย template ของ Fundamental นะคะว่าหน้าเนี้ยบอกอะไรเราบ้างนะคะ เริ่มต้นที่สีเขียวนะคะ เอ็ม เอส ไอ นะคะ เป็นตัวชี้วัดความแข็งของราคานะคะ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเปรียบเทียบทางตลาดเลยนะคะ ส่วนที่ใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ก็คือชาร์ตกราฟแสดงราคาหุ้นนะคะ ต่อมาสีฟ้านะคะก็คือ earning per share นะคะกำไรต่อหุ้นแท่งสีฟ้าเนี่ยก็คือสมทบต่อไตรมาสของปีนั้นๆ ส่วนเส้นสีดำนี่นะคะก็คือรายปี ถัดมานะคะ quarterly sales นะคะ ก็คือยอดขายรายไตรมาสนะคะ ถัดมา annual sale นะคะ ยอดขายรายปี เส้นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือยอดขายสมทบต่อไตรมาส เฉพาะของปีนั้นๆ คือไตรมาสที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกันนะคะ ต่อมาสีเหลืองก็คือแสดงให้เห็นว่าเป็นไตรมาสสิ้นปี รวมเป็นยอดขายรายปีนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะคือ margin net profit margin นะคะ เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือกำไรสุทธินะคะ ส่วนสีฟ้าคือกำไรสุทธิในแต่ละไตรมาส เส้นสีดำคือกำไรสุทธิรายปีนะคะ หากท่านไม่อยากพลาดรับชมวิดีโอใหม่ๆก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตาม YouTube Channel ของ Investorz กันด้วยนะคะ ถ้าท่านอยากรับชมวิดีโอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับความรู้ หรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหา สามารถคลิกเข้าไปดูใน Channel ได้เลยค่ะ